ขวางเลยนะ
เอาเฟซ กินเร็วอย่าตีนะ หมุนหมุน
สนุกขนาดนี้คงพลาดไม่ได้แน่นอน จากกรุงเทพมหานครระยะทาง 128 กิโลเมตร ใช้ทางหลวงหมายเลข 305 ใช้เวลา 2 ชั่วโมงเศษก็จะมาถึงครับ ที่ที่สนุกแบบนี้คือ สวนลุงเล็กนครนายกนั่นเอง จุดเล่นน้ำและพักผ่อนริมลำธารสำหรับครอบครัว น้ำจะเยอะเป็นพิเศษ เพราะถูกปล่อยจากเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ในวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เป็นสถานที่ที่แวะมาทานอาหารนั่งชิลๆพักผ่อนกับบรรยากาศธรรมชาติที่แสนรื่นรมย์ และมีห่วงยางกับเสื้อชูชีพให้พร้อมให้บริการ สนุกแน่นอน
เนี่ยมันได้
และรอบนี้ก็คือรอบ
ดีโด
ทดสอบจริงนะครับ ล่องแพ
ต่อไปจะล่องแก่งนรกแล้ว
ห่วงยางจากด้านหน้าสวนลุงเล็กนะครับ จะเป็นอย่างไรชมบรรยากาศได้เลยครับ
โอ้
เป๊ะมา
กลางขากลางขา
เออ
กลาง
นอนเนี่ยนอนเออนั่นแหละนอนนั่นแหละเออ
กลางขาอ่ะ หนึ่ง
เดี๋ยวเพิ่งเรือไปนะเรือไปก่อน
แล้วหนึ่ง
เอาพร้อมยัง 3
พี่ดูจับด้านข้างผมนะ
เอาเลยเอานะ
ดู ไปหน่อย
3 2 1ไป
เอาแล้วนะ
เฮ้เฮ้ โอ้โหหมุนเลยหมุนเลย
อ้าวปั๊บ
เฮ้ย อย่าถ่วงหลังมาก <coughs> ให้มันเสมอกันหน่อย
ไหลไม่ได้ข้างหลังดูข้างหลังข้างหลังอีกพวงหนึ่งอยู่เนี่ย
เฮ้ยอย่าตีน้ำ เอฟนอนดินอน
เออ
ปล่อยขาลอยไว้
ไม่เข้าหรอก
เฮ้ยโอ้โห เอาเฟะส่งเสียงหน่อย
เฮ้ยต้นไม้ขวางเลยแล้ว
เอาเฟะ กินเร็วอย่าตีนะ
อย่าตีน้ำอย่าตีน้ำ
โอเคหมุน
ไป
ตรงเนี้ยน้ำ
น้ำลึก
เออน้ำลึกแต่ช้า ผมอยู่ด้านข้าง
เฮ้ยเราเลยยัง
เอ็มชี้ขาไปข้างหลังดิ
ยัง
จะถึงแล้วถึง
อย่าตีน้ำอย่าตีน้ำ
เดี๋ยวดึงไปขวา กำลังไปกำลังไป
เฮ้ย เลยไม่นู่นเลยนะ
ขอไปแล้วขอไปแล้ว
มันทำไม่สนุกไง
เฮ้ยแม่อย่าตีน้ำ อ้าวเอฟอยู่ปะเนี่ย
เอฟหายไปแล้ว
เอฟแล้วขวา
มีอะไรไหม
สนุกตื่นเต้นตามประสาครอบครัวนะครับ ชอบหลายๆรอบก็จัดไป ระยะทางประมาณ 200 เมตร นะครับ สนุกสนานตามท้องเรื่อง
เอาหายไปคนนึง
นะครับฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ และเป็นกำลังใจให้Soi 8 Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ